บรรยากาศ Star Hill นะครับ จากห้องพักหมายเลข 1403 ครับ สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ยามเย็นนะครับวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 ครับ หัวเหอจะยุ่งนี้นะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจากนนทบุรีครับมา เที่ยวแล้วก็มาพักที่ Star Hill Resort อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยากจะเห็น วิวที่สวยงามนะครับ เวลาผมมากาญจนบุรีผมก็จะมาพักที่นี่เป็นประจำเลยครับมาดูวิวนี้ครับผมจะชอบพักที่ห้องนี้เลยครับห้อง 1403 นี่นะครับก็จะ มองออกไปนะครับจะเห็น ขุนเขาที่สวยงามงดงามมากครับ เห็นแบบ 180 องศาเลยนะครับ นี่ครับใครที่ชอบวิว เขาเนี่ยนะครับ ต้อง มาพักที่ Star Hill นะครับอยู่ห่างจาก น้ำตกไทรโยคใหญ่ประมาณ 5 กิโลครับ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าหากใคร ที่ชอบบรรยากาศแบบ ริมแม่น้ำพักริมแม่น้ำนะครับเราสามารถพักตรงแพข้างล่างได้ครับ ข้างล่างได้จะติดแม่น้ำแควนะครับแม่น้ำแควน้อย นะครับก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ นี่ฮะแล้วก็ ที่นี่ตอนเย็นเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำที่สามารถเล่นได้นะครับ เราสามารถที่จะ อุปกรณ์เครื่องเล่นเนี่ย ที่เราอยู่ใน แม่น้ำเลยแล้วก็มีเรือลากจูงนะครับ รวมถึงที่นี่ยามเย็นก็จะมีหมูกระทะอร่อยนะครับ นั่งดูวิวสวยงามนะครับรายการที่อยากจะ มาได้บรรยากาศอย่างนี้นะครับเรียนเชิญที่ Star Hill Resort นะครับผมแปะลิงก์ ไว้ข้างใต้นี้นะครับ มาพักผ่อนมาดูความงดงามของธรรมชาติ ของประเทศไทยที่ไม่แพ้ที่ไหนในโลกนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับและชวนมาเที่ยว Star Hill Resort ครับสวัสดีครับ